พันปีแห่งสันติภาพ สวัสดีคุณที่รัก เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ และจะแตกต่างไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง จะมีคนจำนวนมากที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะพวกเขาไม่สามารถ และจะไม่เปลี่ยนความถี่ และการสั่นสะเทือนได้รวดเร็วพอ ที่จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับมัน พวกเราถูกกำหนดให้ดำเนินการในตอนนี้ หลายคนจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วพอ และจะรู้สึกติดอยู่กับผู้ที่จมอยู่กับความคิดด้านลบ และความมืดมิดอย่างลึกซึ้ง สิ่งมีชีวิตระดับสูงกล่าวว่า พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้ดำเนินชีวิตบนโลกในความเป็นจริงเก่า แต่เมื่อพวกเขาตาย พวกเขาจะไม่กลับมายังโลก เพราะจะไม่มีความคิดด้านลบในโลกใหม่ เพราะเหตุนี้จึงถูกส่งไปยังดวงดาวอื่น ที่ยังคงมีความคิดด้านลบ เพื่อที่พวกเขาจะได้ทำซ้ำวัฏจักรเก่าๆได้ เพราะจากจุดนี้พวกเขาได้ก้าวไปไกลเกินกว่าจะกลับสู่โลกที่สูงขึ้นไปแล้ว พวกเขาจะยังทำกรรมเก่าของโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนดวงดาวอื่น พวกเขาจะจมอยู่กับจิตสำนึกที่ต่ำเกินไป จนไม่สามารถกลับมาจากมันได้ ผู้ที่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น กำลังก้าวไปสู่จิตสำนึกของโลกใหม่ จะมีสันติภาพ 1,000 ปี เช่นเดียวกับที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ โลกกำลังเปลี่ยนไปเป็นแสงสว่างมากขึ้น และจะแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ผู้ที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดหลายคน ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของวัฏจักรหนึ่งในชีวิต ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะพวกเขาไม่ได้ทิ้งสิ่งที่จำเป็นในบทใหม่ของชีวิตนี้ไว้เบื้องหลัง หากประตูต่างๆกำลังปิดลง ให้มองว่านี่เป็นโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ ที่จะมอบจุดเริ่มต้นใหม่ที่คุณปรารถนา วัฏจักรใหม่นี้ประกอบด้วยพลังงาน ที่เต็มไปด้วยแสงที่สูงขึ้น และความรักอันศักดิ์สิทธิ์ การดื่มด่ำกับความถี่ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนี้ และสังเกตว่า มันรู้สึกอย่างไร ในพื้นที่หัวใจของคุณ เมื่อผู้ที่กำลังก้าว ขึ้นสู่จุดสูงสุด ประสบปัญหา มักเกิดจากการแสดงออกถึงพลังงานเชิงลบ อารมณ์และโปรแกรมต่างๆ ที่พวกเขาใช้ในชีวิตมนุษย์ เมื่อเราสามารถมองไปข้างหน้า และก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ มีเพียงความรักเท่านั้น หากคุณรู้สึกสูญเสีย หรือหมดหวัง เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ให้ไปหาตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ พูดออกมา เขียนลงในกระดาษ ว่า ขณะนี้ฉันขอเชิญชวน ตัวตนที่สูงขึ้นของฉัน ให้ก้าวเข้าสู่ ประสบการณ์ชีวิตของฉัน เพื่อสื่อสารกับฉัน และแสดงความจริง ให้ฉันเห็น ในทุกสถานการณ์ กิจกรรมสุริยะจำนวนมากที่เราสัมผัสได้ ว่ามีความเข้มข้นเมื่อเร็วๆนี้ กำลังสร้างการระเบิดของพลังงานความถี่ เปลวสุริยะสูงเหนือ และเข้าสู่ดาวเคราะห์ของเรา พลังงานนี้มาจากดวงอาทิตย์ และมันได้เริ่มขึ้น เมื่อไม่กี่วันก่อน การระเบิดของเปลวสุริยะครั้งนี้ จะยังคงขยายตัวต่อไป ในการตื่นรู้และการกระตุ้นต่างๆ เพื่อพลังงานเหล่านี้ จะถูกดูดซับไว้ ในร่างกาย ในสนามอีเทอร์ออร่าของเรา รวมถึงในสนามดาวเคราะห์ของเราด้วย มีกิจกรรมสุริยะร่วมกันอย่างเข้มข้น ซึ่งอาจเพิ่มอาการ ของการยกขึ้นของคุณ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่คือช่วงเวลาแห่งความจริง ภายในพลังงานปี 2025 กำลังแยกสิ่งที่เป็นจริง ออกจากสิ่งที่หลอกลวง พลังงานจากเปลวสุริยะ กำลังกระตุ้นให้เราดำเนินชีวิต ภายใต้แรงสั่นสะเทือน ของโครงร่าง ดั้งเดิมของเรา สิ่งใดก็ตามที่ไม่แท้จริงภายใน จะเกิดขึ้นเพื่อตัดสิน ประเมิน และแก้ไขอย่างมีสติเพื่อเปลี่ยนแปลง และเชื่อมโยงใหม่ กับการไตร่ตรองและการแสดงออกของตัวตนที่สูงขึ้น วิญญาณที่ยกขึ้น ครอบครัว ถือเป็นวิญญาณในจักรวาลนี้ ไม่ใช่แค่เพียงวิญญาณบนโลกใบนี้เท่านั้น อาจรู้สึกเหมือนว่า ผู้คนกำลังหลุดออกจากความเป็นจริงของคุณ เราถูกดึงดูดเข้าหาผู้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ในอดีตเราอาจดึงดูดคนอื่น ให้มาเล่นซ้ำบาดแผลภายใน และความเจ็บปวดที่ยังไม่ได้รับการรักษาของเรา ตอนนี้คุณจะเริ่มดึงดูดคนที่ควรอยู่ในชีวิตที่กำลังยกขึ้นของคุณจริงๆ ขณะที่เราก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น และก่อนที่เราจะย้ายไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้นใหม่ ก็มักจะมีช่วงเวลาแห่งหอคอย ที่จะขจัดทุกสิ่งออกไป และทุกคนที่สั่นสะเทือนไม่ตรงกับเรากำลังมุ่งหน้าไป หากตอนนี้มีหลายอย่างกำลังพังทลายในโลกของคุณ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังสร้างพื้นที่ให้แสงสว่างเข้ามาได้มากขึ้น เชื่อใจในกระบวนการนี้ ในอีกไม่กี่วันหรือสัปดาห์ข้างหน้า การมีความเชื่อมั่นในตนเองและความกล้าอาจเพิ่มขึ้น จะส่งผลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้ที่จะควบคุมพลังดั้งเดิมของธรรมชาติ และสามารถถ่ายทอดพลังงานนี้ไปในทางที่ทรงพลังและมีความหมายเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ การสั่นสะเทือนของคุณกำลังประสานกันและดำเนินไปตามกระบวนการปรับสมดุล นี้จะเป็นช่วงเวลาที่โชคดีกว่าสำหรับการไต่ระดับ และช่วงเวลานี้จะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนข้างหน้า จงตระหนักถึงพลังที่รวมอยู่ในปัจจุบัน ให้เกียรติและเคารพ ใช้มันอย่างชาญฉลาด สิ่งที่คุณเรียนรู้ในเวลานี้ จะช่วยคุณได้มากในอนาคตอันไกล สังเกตสภาพจิตใจของคุณ เวลานี้ รวมถึง การกระทำของคุณ และปฏิกิริยาของผู้อื่นต่อคุณ สังเกตว่ามีประตูเปิดอยู่กี่บาน และเส้นทางที่ เข้าไม่ได้ก่อนหน้านี้ ก็โล่งขึ้นจากสิ่งกีดขวาง สิ่งที่คุณเริ่มปรารถนาในพลังแห่งโลกใหม่ จะมาหาคุณโดยแทบ ไม่ต้องออกแรงเลย เพราะมีความสมดุล ในโลกภายใน และภายนอกของคุณ คุณอยู่ในช่วงชีวิตที่คุณทำงาน เพื่อบรรลุเป้าหมาย มากกว่าที่เคย ในขณะเดียวกัน คุณก็มีความสงบสุข มากกว่าที่เคยเป็นมา ส่วนหนึ่งของเหตุผล ก็เพราะ คุณรู้ว่าครั้งนี้มันแตกต่างออกไป คุณรู้ ว่าตอนนี้ มันเป็นแบบนี้ คุณกำลังเริ่มสร้างชีวิต ที่คุณตั้งใจไว้ สำหรับตัวคุณเอง มาโดยตลอด และตลอดไป แรงขับเคลื่อนของคุณในที่สุด ก็ได้พบกับความสงบสุขแล้ว สองส่วนที่ทรงพลังในตัวคุณ ที่ไม่คุ้นเคย กับการทำงานร่วมกัน นี่คือพลังประสานที่จำเป็น คุณจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่าง มาเป็นเวลานาน และในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มช้าลงสำหรับคุณ ไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้จะหายไปเลย พวกมันไม่ควรจะหายไป คุณอาจเริ่มรู้สึก ว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนไป และคาดหวังว่าจะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเบื้องหลังเสมอ แต่ความสงบภายใน จะช่วยให้คุณเข้าใจแต่ละงานได้อย่างสมบูรณ์ ง่ายขึ้น และเป็นไปตามเงื่อนไขของคุณเอง สิ่งต่างๆจะเริ่มรู้สึกว่า บรรลุผลได้มากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้า คุณกำลังหาเวลา ที่จะปรับความคิดพักผ่อน นี่คือความสมดุลและความเป็นระเบียบ ที่คุณต้องการ และสมควรได้รับ นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งที่ คุณต้องการเพื่อก้าวไปข้างหน้าต่อไป ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากการอุดตันในอดีต คุณอาจพบว่าชีวิตในหนึ่งนาทีดูธรรมดาและน่าเบื่อ แต่จู่ๆมีใครบางคนและบางสิ่งเข้ามาในโลกของคุณอย่างไม่คาดคิด และคุณอาจรู้สึกถึงราวกับว่าคุณกำลังอยู่ในทัวร์ลึกลับ พร้อมกับความรู้สึกหลงใหล ความตื่นเต้นในชีวิตฟื้นคืนมา ทุกสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาในโลกใหม่นั้น ขึ้นอยู่กับการจัดตำแหน่งและการสั่นสะเทือนของจิตสำนึก และไม่สำคัญว่าคุณไม่มีความคิดที่แท้จริงว่าทั้งหมดนี้จะนำพาไปสู่จุดใดในความเป็นจริง การไม่รู้เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นมากขึ้น ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการไว้วางใจและยอมรับ เมื่อเรายอมจำนนต่อพลังงานและอำนาจที่สูงกว่า ชีวิตก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าประกอบด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่สิ้นสุด โอกาสและความเป็นไปได้ที่สร้างสรรค์ ยอมรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต เพลิดเพลินไปกับการเดินทางและไม่รีบเร่งที่จะยุติเรื่องราวหรือสรุปอะไรก่อนกำหนด ปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามธรรมชาติและตามเวลาของมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนและความรู้สึกสมหวังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณมาที่นี่เพื่อตอบสนองจิตวิญญาณของคุณ ไม่ใช่สังคม เมื่อความถี่ของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะไม่รู้สึกปรารถนาที่จะทำตามกระแสและปรับตัวเข้ากับกระแสอีกต่อไป ความถูกต้องที่แท้จริงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเติบโตวิวัฒนาการจิตวิญญาณ คุณจะรู้ว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อการเป็นตัวของตัวเองและการให้เกียรติตัวตนที่แท้จริงของคุณกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่สามารถซ่อนหรือกลมกลืนได้อีกต่อไป ทุกอย่างมองเห็นได้ ทุกอย่างเป็นที่รู้จักในพลังงานโลกใหม่ของไกอา ความยากลำบากในชีวิตไม่ได้มาเพื่อทำลายล้าง แต่มาเพื่อช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และพลังภายในของคุณ ทุกครั้งที่เราอัพเลเวล เราต้องปรับขอบเขตของเราใหม่ สิ่งที่เคยโอเคมาก่อน อาจไม่ได้ผลอีกต่อไปในวันนี้ เหล่านี้คือสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่า เราอาจกำลังได้รับพลังงานส่วนรวม คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้า และขาดแรงจูงใจโดยไร้เหตุผล ทุกอย่างในชีวิตอาจดูเหมือนกำลังดำเนินไปด้วยดี แต่คุณไม่สามารถสลัดความรู้สึกเศร้าโศกหรือเสียใจออกไปได้ คุณอาจพบว่าตัวเองกำลังกังวลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ปกติแล้วไม่รบกวนคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งโอกาสในการปลดปล่อยและรักษาจิตใจ มีกระแสไฟฟ้าพลุกพล่านไปทั่วร่างกาย ทำให้หลายคนรู้สึกสั่นเทา วิตกกังวล และไม่สงบ คุณอาจอยากนอนหลับมากขึ้น และแยกตัวออกไป ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณการยกระดับของการดูดซับพลังงานรวม หากต้องการสนามออร่าของคุณเสถียร พยายามอยู่ใกล้ หรือในน้ำ ดื่มน้ำ ใช้เวลาในธรรมชาติ ออกกำลังกาย เดินเล่น อยู่กับคนที่เพิ่มพลัง สั่นสะเทือนภายในตัวคุณ จักรวาลตอบสนองต่อความถี่ของคุณ หัวใจแม่เหล็กไฟฟ้าของคุณส่งแรงกระตุ้นและตอบสนอง จักรวาลไม่รู้จักความปรารถนา หรือความจำเป็นส่วนตัวของคุณ อัตตาของคุณ จักรวาลเข้าใจเพียงความถี่พลังงานที่คุณกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น บางครั้งจักรวาลจะขอให้คุณอดทน ไม่ใช่เพราะจักรวาลบังคับให้คุณรอหรือลงโทษคุณ แต่เพราะจักรวาลคอยปกป้องคุณจากพลังงานบางอย่าง และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปที่รออยู่ข้างหน้า เชื่อในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ในชีวิต แล้วรักษาศรัทธาให้มั่นคง ในกระบวนการนี้ เพราะมีคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ที่คอยสั่งการคุณอยู่ ทั้งหมดนี้ ด้วยความเคารพในการบริการ แห่งการขึ้นสู่การยกระดับของคุณ แห่งสันติภาพ ความรักเรารักคุณเสมอ